ต่อมานะคะก็จะเป็นการบ้านที่ สอง ข้อย่อยที่ ห้า นะคะ เป็นเป็นการเคาะปุ่มบิตที่ สอง แล้วรอจนปล่อยปุ่มตัวเลขจึงจะ rotate left ทีละ หนึ่ง บิต แสดงออกที่ LED แปด ดวง ใช้ตัวแปรการนับเป็นแบบ Data Direct ค่ะ แล้วก็จะเริ่มที่ L D I นะคะ ใส่ค่า ศูนย์ เอ็กซ์ เอฟ เอฟ เข้าที่ อาร์ สิบหก และส่ง output อาร์ สิบหก นะคะ ออกที่พอร์ต A ค่ะ และ L D I เป็นเพิ่มค่า ศูนย์ เอ็กซ์ ศูนย์ ศูนย์ เข้าที่ อาร์ สิบเจ็ด ค่ะ และ ศูนย์ เอ็กซ์ ศูนย์ หนึ่ง เข้าที่ อาร์ สิบเจ็ด จากนั้นก็แสดง output อาร์ สิบเจ็ด ออกที่พอร์ต B ค่ะ แล้วก็เอา R เอาค่า อาร์ สิบเจ็ด นะคะ ใส่ใน data ศูนย์ เอ็กซ์ สองศูนย์ศูนย์ ค่ะ แล้วเอา ศูนย์ เอ็กซ์ สองศูนย์ศูนย์ ใส่ไปใส่ไว้ใน อาร์ สิบเจ็ด ค่ะ จากนั้นก็จะเป็น pass นะคะ ก็จะ call output ซึ่งจะทำให้ไฟติดนะคะ ก็จะ call output L E D output ที่ output L E D นะคะ ก็จะเป็นคำสั่ง push อาร์ สิบเจ็ด push อาร์ สิบเจ็ด นะคะ แล้วก็ push นะคะ ก็จะเป็น จะเป็นการเอาค่า เอาค่า อาร์ สิบเจ็ด นะคะ เก็บไว้ใน struct แล้วก็ใช้คำสั่ง com กับบิตค่า อาร์ สิบเจ็ด ค่ะ แล้วส่ง output ค่า อาร์ สิบเจ็ด นะคะ ออกที่พอร์ต A หลังจากนั้น pop ค่า อาร์ สิบเจ็ด ก็คือเรียกคืนค่านะคะ อาร์ สิบเจ็ด หลังจากนั้นก็จะ reset ค่ะ แล้วต่อมาค่ะก็จะเป็นจาก pass นะคะ ก็จะเป็นคำสั่ง call delay paste call delay ค่ะ แล้วก็ไปที่ call delay ก็จะเป็นคำสั่ง push อาร์ ยี่สิบ push อาร์ ยี่สิบเอ็ด แล้วก็ push อาร์ ยี่สิบสอง นะคะ แล้วก็เป็นคำสั่ง input input ปุ่มกด ที่ อาร์ สิบแปด นะคะ input เข้าไป แล้วก็หลังจากนั้น ก็จะเป็นการใส่ค่าเป็นปุ่มกดบิตที่ สอง นะคะ แล้วเราก็จะใช้คำสั่งเช็คว่าปุ่มเราเรากดปุ่มอยู่ไหม หรือว่าเรากดค้างค่ะ หลังจากนั้นคำสั่งเช็คโฮนะคะ ก็จะเป็นการ input ปุ่มที่เรากดนะคะเข้าไป หลังจากนั้นก็จะเช็คนะคะ ถ้าเราปล่อยปุ่มนะคะ มันก็จะไปที่ อาร์ สิบเจ็ด ค่ะ ก็จะเป็นการ rotate left อาร์ สิบเจ็ด แล้วก็จะวนซ้ำไปเรื่อยๆนะคะ แล้วก็กลับไปกลับไปเพจใหม่ แล้วก็ ต่อมานะคะที่ ตรงส่วนของอันนี้นะคะ ก็จะเป็น เหมือนเดิมนะคะ คล้ายกับข้อ สองจุดสาม แล้วก็ สองจุดสี่ ค่ะ เพิ่มเป็นการเพิ่มค่านะคะ สิบ เข้าที่ อาร์ ยี่สิบ เพิ่ม ร้อย เข้าที่ อาร์ ยี่สิบเอ็ด แล้วก็ ร้อย ที่ อาร์ ยี่สิบสอง ค่ะ หลังจากนั้นก็จะเป็นการลดค่าทีละหนึ่งนะคะ ที่ อาร์ ยี่สิบสอง จนลดค่าทีละหนึ่งไปเรื่อยๆ จนถึง ศูนย์ แล้วก็จะไปลดค่าทีละหนึ่งต่อที่ อาร์ ยี่สิบเอ็ด นะคะ จนถึง ศูนย์ แล้วก็เป็นการลดค่าที่ อาร์ ยี่สิบ ลงไปเรื่อยๆ จนถึง ศูนย์ ค่ะ แล้วก็เป็นการป๊อปค่า อาร์ ยี่สิบสอง ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบ เป็นการคืนค่านะคะ แล้วก็ reset ค่ะ